ประตูพังเอง
ฮิโรบาย
ก็สวัสดีครับอยู่ๆผมนะครับแม็กนะครับวันนี้เราเข้าสู่การย้อนอดีตครับเพราะว่าเพื่อน3ตัวนะฮะเฮ้ยสามไม่ไงวะ เฮ้ยมาจากไหนตัวนึงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเต็มฟ้าเลยเพื่อนเต็มฟ้าเลยเข้าบ้านเปิดได้บ้านดีกว่า ทีนี้แล้วเข้าสู่ซีรีส์ย้อนอดีตครับ
กูดูไอ้นิว
map นี้เป็น map ที่เราเล่นย้อนหลังมามากกว่าเกือบ 2,000 วันแล้วใช่ไหมนั่นนี่พัด เกือบ
ใช่ครับ1,903 วันนะครับ
2,000 เกือบ 2,000 วันได้แล้วครับได้อยู่กับ นิวนะครับแล้วก็นายพัฒ กระจกระเบิด
เย้ เย้ตายเลยไปแล้วไปดีไปดีกว่าไป
ไป
ตีสักรอบตีไปดีรอบไม่ดีหรอก
ไปเริ่ม
เป็นหนึ่งนะ
ไป ไปเริ่มจากตรงนี้เลย
มาละคลิปนี้ง่ายๆนะครับนะย้อนอดีตมาดูแมปตัวเองที่เล่นก็แต่นานแต่นาน
อ่ะแม็กเอาแม็ก
นานมากๆถึงนานที่สุดทำไมอ่ะ
อ่ะแม็กเอามา
กูก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ
อ่ะคุณแม็กครับจุดเริ่มต้นของที่นี่คืออะไรครับ
จุดเริ่มต้นเราจะอยู่บนภูเขาคนนั้น
ใช่จริงๆอยู่นั้นแต่เมื่อต้องไม่ต้องสนใจสิ่งที่อยู่บนฟากฟ้านะครับพวกเราไม่ได้นอนมากี่วันแล้ววะ
หลายอยู่อะ
เออช่างเหมือนและตอนเราลงมาคุณคิดคุณแม็กครับคุณคิดยังไงที่มาอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะว่าตอนแรกมันมีไอ้นั่นอยู่มันมีไอ้กระท่อมเล็กอยู่หลังนึง <laughs> ตอนนี้ไม่รู้หายไหนแล้วแล้วก็เลยเข้าสู่ดึกดำบรรพ์ ก็นั่นแหละ
ดึกดำบรรพ์ก็เลยเข้าแบบนี้เลย
เลยกลายเป็นวัยรุ่นยุคหิน
อีกตำบัน
แล้วก็
เออใช่ครับตรงนี้มีอนุสรณ์สถาน Ender Chest อยู่ขโมยนิวมา
ขโมยของผมมา
เฮ้ย
เอ้ย
งั้นเราจะพาทัวร์บ้านหลังแรกกันก่อนเลยอ่ะ
ไม่เออ
เฮ้ย
ไม่ต้องสนใจนะครับไอ้รูตัวนี้ฝีมือผมเองอ่ะเอ๊ะ
ก็นี่
สวยงาม
ก็นั่นแหละชื่อซีรีส์แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เป็นบ้านหลังแรกที่เรามาอยู่กัน3คนแล้วก็จะมีเหมืองอยู่ตรงนู้น <laughs> ขุดทะลุได้เลยเราจะทำแค่นี้พอ
คุณทะลุมา
ขุดทะลุได้เราทำแค่นี้
เดี๋ยวผมให้ดู นี่ตรงนี้มันจะมีตรงไหนวะ
เออ
โอ้ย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 ช็อตเด็ดเลย
โอ้ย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 
เออช็อตเด็ดเลยมึง
มี TNT ข้างล่างด้วยอ่ะ
ขึ้นไง เอ้ยใครตีกู
มี TNT ด้วย
อ๋ออยากขึ้นไม่ได้
โอ้ย แล้วก็ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็แค่เป็นห้องเก็บของที่ไอ้จริงแล้วก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าย้ายของไปหมดแล้ว <laughs> ย้ายของไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้ว
อ่ะเด้ง
อ่ะ
อีกแล้ว
ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
เอ อช็อตเด็ดแล้ว
ช็อตเด็ด
รอ
OBS เฉยๆ
ก่อนเลยเอ
ช็อตเด็ดเล้
ย
ย
เช็ค OBS เฉยๆ
โอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเด้ง
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อี
แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่พื้นที่ที่เราจะมาทำฟาร์มกันอย่างแรกคือฟาร์มทองนะครับที่
ที่ผิดพลาดและก็ไม่ทำอีก
เจ๋ง <laughs> เลยที่จริงอ่ะเป็นประตูใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราย่อจะเปิดประตูแค่นี้แหละเพราะว่าประตูใหญ่มันมีไอ้พวกซอมบี้ pigman โผล่มาเยอะมากๆเลย
ผมมาแบบมหาศาลและไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนี่คือนิวเคลียร์ที่มีคนคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นพยายามทำเพื่อ
โผล่มาเยอะแล้วมัน โอ้ย
ยั
ลดการ
งพูดไม่เสร็จยังพูดไม่เสร็จใจเย็นใจเย็นยังพูดไม่เสร็จเลยไปเรื่องอื่นแล้ว
ใช่
แล้วก็
ไปจะไปที่อื่นขยัน
เราเริ่มมาสร้างตรงนี้เพราะว่าบางที่มันโล่งเนาะแล้วก็เริ่มทำที่นี่เขาว่าจะเอามา ตอนแรกทำเป็นนั่นแหละที่ปรุงยา
อ่า
แล้วก็จะมีของมากมาย
ผู้ชมไม่ต้องสนผู้ชมถ้าผู้ชมไม่ได้แบบถ้าผู้ชมสงสัยว่าเราเคยถ่ายด้วยเหรอใช่เราเคยถ่ายในคลิปวันปีใหม่ไปย้อนดูกันได้ไปย้อนดูเล่นได้
ใช่ถ่ายวันปีใหม่ถ่ายวันปีใหม่กด subscribe ด้วยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กิ้งกูกิ้งกูกิ้งขอบคุณมากนะเว้ยแม็ก
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ไม่ต้องมาตัดต่อเล่นอีก ไม่ต้องมาตัดต่อลำบากแล้ว
เออ
แล้วก็ไม่ต้องสนใจครับแถวนี้ก็จะมีนิวเคลียร์มากมายก็นั่นแหละ
มาอ้าย
ที่เขาขุดบึ้มเล่นแล้วก็ TNT มากมายข้างในครับ
มีคนขุดไปแล้วด้วย
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมถึงมีรูนะครับเพราะไอ้
มา ผู้เจ้าของแมปครับพาเดิมนำไปครับไม่ใช่กูกูไม่เล่น
มึงก็เล่นกับกูไม่ใช่เหรอตายบ่อยสุด
ลืมหมดแล้ว
ตายบ่อยสุดด้วย ตรงนี้จะมาโถทะลุกับฟาร์มที่จริงก็อูฐนั่นแหละไม่ใช่
เออ
ไปไหนกันแล้ว
ฟาร์ม ดูอูฐฟาร์มอูฐฟาร์ม อันนี้ก็มาโผล่ที่
เออแม่เรียกไปกีครับผม
ฟาร์มอูฐ ที่จริงมันจะมีอูฐกับ sniffer นะแต่ตอนนี้เราจะย้าย
เออจิ๊ด
sniffer ไปแล้ว
ก็ย้ายไปแล้ว
ใช่ย้ายไปแล้วเลย
งั้นเราก็มารีวิวนี่ว่าอ้าวอ๋อ
ใช่นอกจากนี้มีแกะ RGB ด้วย
อ้าว
<laughs> RGB
ไอ้เชี่ย เดี๋ยว
กด shift กด shift กด
โอ้ย
shift กด shift
เฮ้ยกดชิปไม่ได้
spacebar ดิ spacebar
โอเค
ยากกว่าแล้วก็เริ่ม
งั้นเราก็จะมารีวิวนี่กันดีกว่า
แล้วก็แล้ว
เออ
ครับฟาร์มมอนเตอร์ขนาดใหญ่
นี่เป็นความภาคภูมิใจของสองคนนี้มากเลยนะครับ
ความ
ส่วนผมไม่ได้ทำ
ภาคภูมิใจ เฮ้ย
ไม่ได้ทำกับเขาอ่ะ
จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่มาทำจุดที่3นะครับแล้วก็จะไม่ต้องตกใจว่าสมัยก่อนนะครับจะมีไอ้จุดสีแดงนี้ก็คือไอ้ไม่ใช่จุดสีแดงจุดไอ้นี่คือจุดอันตรายครับ
ไม่ต้องตกใจหรอกผู้ชมเขาไม่รู้ผู้ชมเขาไม่รู้แต่ต้นอยู่แล้ว
คือมีลายหน้าวะ
ครับมันมีจุดอันตรายนะครับเพราะว่าไอ้มันมีคนหนึ่งที่ยังไม่มีคอมเนาะแล้วก็เล่นแล้วมันแหลก
แหลก
<laughs> เลยทำจุดอันตรายไว้ให้
อะไรอะไรคนหนึ่งอะไรสองคน
จริงๆมันก็แหลกกันหมดนั่นแหละแล้วก็จะมา
จริงๆนะครับ
ฮะอะไร
ที่นี่มีความลับอย่างหนึ่งนะครับผมที่นี่เคยมีแอกซ์โตมากมายมหาศาล
อะไรอะ ย้ายอยู่นู่นแล้วไงนู่น
ดูครับเห็นไหมเห็นไหมครับตรงนี้ครับ
นั่นไง
ไอ้ค่อยไป
ไปทัวร์กันปะไป
อย่าเพิ่งไ
ไม่ค่อยไป
ค่อยค่อยค่อย
อ้เพิ่งข้ามลิสต์สิแล้วก็จะมาที่ฟาร์ม EXP ที่นั่นแหละจ่ายตังค์แล้วก็เข้าไปใช้
ตรงนี้เขียนว่า EXP ป่ะ
ใช่ EXP
ใช่
แต่ถ้าคุณดูผ่านคลิปผมไม่เห็นครับเพราะเดซิ่งพับบักไม่ต้องคิดมากครับ
เยี่ยมเลย
ซิง นี่ก็จะเป็นตรงนี้จุดแรกที่ขุดกันจริงจัง โอ้ย
เอ้ยต้องไงดีโอ้ยคอนเทนต์เลยเนี่ยไปสักคน
เอาใหม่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 
เอาไปสักคน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปพาคุณระบายอะ
เอาเดี๋ยว
เอ้
ล่ว
ยตาย
ง
เอ้ยไม่ตายเอ้ยไม่ตายอีก
ที่จริงนะครับจุดตรงนี้จะทำเป็นฟาร์มนั่นนะฟาร์ม sugar cane ฟาร์ม sugar cane แต่ว่าทำไม่เสร็จขี้เกียจขุดก่อนนะครับเลยนั่นแหละเลยมา
ความอะไรนะ แต่ว่า
แล้วเบื้องหลังคือกูขุดให้นะแล้วเบื้องหลังให้ผมขุดนะแล้วงั้นแล้วก็มา
ทำอย่างอื่นแทน ใช่ใช่
ใช่
สู่ตรงฟาร์มมันฝรั่งแล้วกันนะ
ความเหล็ก
ฟาร์มมันฝรั่งเลยไปไวจังวะ
มันไปฟังกับเหล็ก ฟาร์มเหล็กมายังเหอะ
ก็ฟาร์มเปิดไม่ค่อยมีอะไรมายังไม่มาตอนนั้นยังไม่มาตอนนี้ยัง
ฟาร์มเหล็กก่อน
อันนี้ครับผมไปถ่ายดูนะนี่คือฟาร์มเหล็ก
ไม่มา อ่ะเราไปเรียน
แบบย่อมๆ
ฟาร์มเหล็กขนาดย่อแต่ว่าได้ผลผลิตเยอะมากเลยนะ
ใช่
ตอนนี้
แล้วขนาดย่อมนะครับนะ
อะไร
ก็
เนื่องจากมาไปล่าหมู่บ้านมาแล้วก
นี่
็
นี่จนไหมล่ะครับ
ต้องเคยเล่าก่อนนะครับว่าสมัยก่อนตรงเนี้ยจะเป็นฟาร์มแคคตัสขนาดเบิ่มเทิม
จนเหล็ก ใช่ไหมล่ะ ซึ่งตอนนี้รื้อออก
เรามีรูปภาพไหม
นั่น
หมดแล้วเพราะ
เรามีรูปภาพปะ
ไม่มีแล้วไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีตัวอย่างให้ดูครับ
ใช่
ไม่มีตัวอย่างอ่ะ
ขอโทษด้วย แม่แม่แม
และใช่ครับทุกท่าน่พื้นดินตรงนี้เมื่อก่อนไม่ใช่พื้นดินนะครับ
เป็นนั่นอะไรนะ
เป็นน้ำเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำแล้วก็วางอันนี้
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยมาทัวร์ไปทัวร์ฝั่งนู้นก่อน
ใช่ไปฝั่งนู้นกัน
ความจริงแบบนี้เราไม่ได้ตอนนี้เราไม่ได้ไปดูเราไม่ได้ทำ
ตรงนี้
YouTube นะความจริงเราเล่นตอนที่เรา
ทำเล่น
เล่นไปเรื่อยๆก็เลยไม่มีรูปภาพไม่มีอะไร
ก็ เหมือนไอ้นิวเคลียร์ไอ้เหมือนไอ้นิวเคลียร์ลูกนั้นน่ะสร้างตอนถ้าอ้างอิงลูกนั้นนะครับก็ประมาณวันที่1 มีนา 2023 ไป <laughs> นานมากนานไปแล้ว
นานมากหายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
นะครับแล้ว
คนเดียวไปครับงั้นเราก็จะมารีวิวกันสองคนนะครับนะปล่อยคนหนึ่งเป็นตุยไป
เอาละ นั่นต่อตรงนี้จะเป็นจุดล่องแพ
อะไรเงี้ย
ที่ล่องแพแล้วจะเป็น
โอเคครับ มาฟาร์มฝรั่งครับตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับมีมันฝรั่งมากมาย
ร้านขายปลา
นะครับนะก็ติด Stardew Valley
จากวาเรนอ่ะตอนนี้ปรับว่าเนี่ย
เด็กคนหนึ่งติด Stardew Valley ครับใช่ครับผมเองใครอยากดู Stardew Valley กดไลค์ กดสิกดเลยกดเลยเดี๋ยวผมกดเลยกดเลยกดเลยเอาให้หนึ่งไลค์พอเดี๋ยวผมทำให้ดูปึ๊บอ้าวชิบหายแล้วคนกดไลค์หนึ่งคน
กดยิกยิกกดยิกยิก เออ
<laughs> ชิบหายแล้ว
ตรงนี้จะเป็นที่ทำเนาะแล้วก็เห็นว่าตรงนี้มันโล่งเลยขุดเข้ามาจะทำเป็นจุดเตาเผามากมายจริงๆมันก็เป็นเตาเผาอันนั้นมากนั่นแหละ
กลับมาอีกแล้วแม่เรียกอีกแล้วอ่ะ
แล้วก็ฟาร์ม
นี่คือความมันฝรั่ง
คราวนี้อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้เบอร์รี่มั้งครับ
อันนี้คืออะไรไม่รู้เรียกอะไรโก
ฟาร์ม
นะครับตรงนี้
เบอรี่
สตรอเบอรี่
มีเบอร์รี่แต่ ถ้าเห็นชัดก็ นี่ครับก็เบอร์รี่โอ้ย
เข้ามาเลย
ไม่ ค่อยมีเบอร์รี่อะไร
ขอโทษครับถ้าคุณอยากเห็นชัดไปดูสองช่องนี้แล้วกันนะเพราะว่าผม
เน็ตเลย
เปิดเร
เปิด ray tracing เพื่อภาพสวย
แล้วก็จะมากันแถว
เดี๋ยวเวลาผมเปลี่ยน
มาตรงนี้ต่อนะครับจะเป็นจุดนั่น ตรงนี้
ห้องนี้อะไร
จะเป็น
ห้องนี้ห้องอดีต
ห้องอดีตที่เคยมีคนคนนึงมาเก็บชุดเกราะไว้ให้
ไออยู่ห้องนอน
อดีตห้องนอนที่ตอนนี้
แล้ว
ไออยู่ห้องนอน
ก็ยกให้ผมไปแล้ว
ใช่ยกไอชุดที่มันใส่อยู่แล้วแหละ
อันนี้ไม่มีอะไร
นั่นก็จะแล้วก็จะเป็นฟาร์มออสลอตโตนะครับที่นั่นแหละ
อ่า
ฟาร์มออสลอตโตที่ย้ายจากฝั่ง
ผู้
ซึ่ง
นู้นมา
ชมครับผู้ชมครับ
ใช่ครับซึ่งตอนผมเล่นในโทรศัพท์ผมเข้ามาไม่ได้เลย
ผู้ชมครับ ตรงนี้ตรงนี้ ผู้ชมครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยไม่ต้องสนใจครับตัวนี้เสกมาหมดเลยตัวนี้เสกมาตัวนี้เสกมา
เสกมาตัวนึงงานแล้วก็เริ่มขยายพันธุ์
ใช่ครับมันไม่ได้มีตัวเดียวเพราะที่เหลือก็เสกมาเหมือนกัน
เซเก
แล้วก็สร้างออสลอตโตยักษ์แถวนี้นะครับเพราะว่า
ตรงนี้
คนสร้างครับเครดิตคนสร้างคือคนนี้ครับคนนี้สร้างเก่ง
แล้ว
ไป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 
ก็จะมา
หลุม
โห
แล้วไม
หอ่เอ้ยอย่าเพิ่งหอคอย
ก่อนจะไม่มานี่ก่อนมานี่ก่อน่นี่อยากภูมิใจนำเสนอมากครับหลุมศพของคุณนิวนั่นเองเมื่อก่อนเขาตายบ่อย
นี ภูมิใจนำเสนอ
มี
มาก
ตายบ่อยจัดตายบ่อยจัง
แล้วสมัยนี้ครับแล้วสมัยนี้ครับ
ตายบ่อยเหมือนเดิม
ๆแต่เหมือนเดิม ใช่ครับเขาไม่ได้นับถือคริสต์นะครับเขานับถือพุทธนี่แหละแค่ไม่รู้ทำอะไรแค่นั้นแหละ
ไอ้ที่เกียจทำโบสถ์นะแล้วก็จะมีพวกเนื้อนิวแล้วก็ตรงนี้
ตรง
หอสมุดที่ทำ
ๆซึ่ง
ที่จริงมันจะไม่สูงขนาดนี้นะ
ซึ่ง ผมบ้าผมบอกให้มันทำสูงเท่าเมฆแล้วมันก็บ้าจี้
แล้วมันก็สูงจริงๆ
แล้วมันก็บ้าจีไปทำครับแล้วงั้น
แต่ใช่
มันสูงมากๆจนผมจะไม่
ถ้า ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับผมข้างบนสุดก็
ขึ้นบันได
โต๊ะ enchant
งั้นเราพา
มาดู
ครับ
ผมพาไปดูข้างบนสุดกันนะ
ตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อน enchant ตรงนี้จะเยอะเพราะเล่นมา
ตอน
ตรงนี้มีโต๊ะ
นานจริง
enchant แล้วก็นี่หน่อยๆแล้วก็ใช่ครับทางลงครับผมใช่ครับคลิปนี้ผมตายหน่อย
จะมี
ก็
โอ
ๆรู้ไหม
โอ้ยเกือบตายเลยโอ้
รู้ไหมครับว่าที่นี่ สู
ย
งจนขนาด
้
เกือบได้ ช็อต
Feather Falling เอาไม่อยู่
เกือบผู้ชมเกือบเห็นอาชญากรรมแล้ว
ฟ้าหยุดเลย
เรียบร้อยชิบหายแล้ว
แล้ว
ที่นี่สูงจน
กู
Feather Falling เอาไม่อยู่เลยอ่ะ
ก็จะมาฝั่งนี้จะเป็นหอสมุดเล็กนะครับเอาไว้เก็บสมุดที่มาจากข้างบนนั่นแหละแล้วก็เอามาแปะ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 ไว้ทางนี้
ใช่ นี่
เออเป็นไงเป็นไง
วิวตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับแล้วก็ถ้ามองไปทางนู้นนะครับเราจะเห็นบ้านหลังนึงนะครับแต่ว่า
ตรงนี้คือห้องสมุดแล้วกันนะทางช่องผมไม่เห็นก็ตรงนี้คือห้องสมุดนะครับนะตามนั้น
ค่อยไปค่อยไป
ตรงนั้นจะเป็นอีกบ้านหลังนึงแต่ว่าเราไปทัวร์ฝั่งนู้นกัน
ค่อยไปทัวร์
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวขอโทรฝั่งเราให้เสร็จกันไป
ก่อนไปทัวร์อ่ะ ไอ้ทัวร์ไปทัวร์บ้านนะครับไป็ทัวร์บ้านไอคิวกันเดือ
แล้วก ไม่ข้างล่างยังไม่โทรไม่เสร็จเลย
ทัวร์บ้านคิวก่อนไอ้ไหนก็มาแล้วนะ
อะไรกันบ้าง
แล้วก็จะเป็น
นี่คือบ้านของพีเซปี้หรือแต่เราเรียก
ตอน เป็นอย่างนี้ครับครับจนกระทั่งมีคนนึงเผลอวางลาวา
ไอ้
โอ้ยโดนกูเต็มๆเลย
แล้วคนนี้ก็มา renovate ให้ไป
ครับขอบ
นั่งร้านช่างมันเถอะ
อันนี้
เอ้ย
อันนี้ทิ้งไว้ตั้งแต่กินหลายเดือนแล้วอันนี้บอกว่าไม่เอาออกกูก็ไม่เอาออก จะไอ้อย่างตอนแรกนะครับมันจะเป็นตึกโง่ๆสูงขึ้นมา เป็นตึกโง่ๆไฟไหม้เลยทำใหม่
แต่ว่าด้วยความที่ว่าไฟไหม้
renovate บังคับให้
แล้ว
ใช่ครับ
renovate
อันนี้ง่ายคือเราไม่คือไม่แม่งไม่สองรอบไง
ใช่มันไหม้สองรอบไงเลยมีนั่งร้านเนี่ยรอบแรกไม่มีรอบสองมีอ่ะ
สองรอบเลย เนี่ยมัน
นั่นน่ะคนนู้นคนนู้นคนนู้นน่ะทำคนนู้นอ่ะ
พังอ่ะ
เออเอ้ยเดี๋ยวผมยิงคุณเลย
แค้น กูแค้น
แล้วก็
เฮ้ย
อย่าตายนะมึงอย่าตายนะมีขึ้นมานะ
โอ
ตายผมโทษ
แทนที่มันจะ
้
คุณ
แทนที่ <laughs> เอาไปอีกคนแล้ว
แล้วก็ข้ามไปฝั่งไหนต่อขวา
มีกรงมากมายครับว่าง
ไหมขวาเนาะขวาไป
ไม่แล้วไฟเธออะไรยังไม่เสร็จเลย
อ๋อครับครับ อันนี้จะเป็น creeper จำลองครับเป็นการแก้เคส
ไอ้ผี
ข้างในมีหมาตัวหนึ่งกับการปกป้อง emerald ที่จริงๆใครก็มาหยิบไปใช้ก็ได้ก็
ไปเลยไปเลย
ตอนแรกผมจะนอนอยู่ตรงนี้แต่ว่าย้ายไปแล้ว
ย้ายอีกแล้ว
งั้นเราก็มาทัวร์ข้างล่างกันดีกว่าครับมา
ย้ายบ้านบ่อยมา เอ้ยแต่ฝั่ง
ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นโซนตกปลาครับนะผมไม่ต้อง
นะ
เราไม่ต้องทำตามคนอื่นนะครับ
ไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะ ไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะไปสนามบินกันแล้ว
ฝั่งซ้าย นี่คือสนามบินนะครับแต่ว่าไม่สร้างแล้วขี้เกียจ
ครับตรงนี้บนบึ้ม แล้วก็ฟาร์มตกปลาทั้งหลายนะครับผู้ไม่รู้เรื่องเขาใช้ไปได้แล้วค่อยทัวร์หลัง
ก็ไม่รู้เรื่องกันแล้ว
สนามบินครับยังสร้างไม่เสร็จ
ส
เพราะว่าขี้เกียจ
ตามนั้น
นามบิน
ผู้ชมถ้าผู้ชมได้ดูคลิปช็อปผมก็จะมีแบบสนามบินครับผมใช่ครับมันหายไปแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ
เอาล่ะถ้าผู้ชมเห็นว่าทำไมมันบินกันแปลกๆก็ต้องตกใจนะไมค์คยังบั๊กอยู่นะยังเป็นแมงสาบกันอยู่
เออใช่
ส่วนตรงนี้มีขยะมากมายมหาศาลใช่
ยังบั๊กกันอยู่เลย ไอ้จริงยังของใช้ได้อยู่แล้วก็
ไอคนพาทัวร์ก็ไม่ดี
อุ้ย
เรา
เฮ้ย
แล้ว
โอ้ยเหลือหนึ่งหลอดโอ้ยโอเคตายโอ้ไม่ตายด้วย
ยิงด้วยนิว
เราจะข้ามไปตรงไหนต่อดีอะ
รอด
ไอนิวเอาไป
ไป จุดจัมป์ตรงไหนดีโอ้ยดิกเตอร์
เฮ้ย
โอ้ย
งั้นเราจะไปกันจุดที่จุดบนเขาต่อไหมไปเดี๋ยวต่อเลย
เขาไหนอะบ้านไอ้นิวอะ
บ้านนิวต่อเลย
โกเลมขนาดยักษ์ด้วย
ภูมิใจนำเหนือก็ ไปดูช่องนั้นนะครับช่องพี่มิกนะมิกซี่ครับไปดูได้ผมก๊อปมา
เฮ้ยขายเก่งจังเลยอ่ะ
<laughs> ก๊อปมา ไปดูช่องมิกซี่ครับได้ให้ลิขสิทธิ์เขาหน่อยแล้วก็ตรงนั้น
อันนี้คือนิวเคลียร์ที่บึ้มไปอันหนึ่งแล้วก็จรวดและงาน
ไ
หมดแล้ว
โง่นี่ครับ
ม่ได้บึ้มไม่ได้บึ้มนี่ spoil spoil <laughs> spoil alert spoil alert
นี่
อยู่ไหนอะ
มีใช่เปล่า
นี่
อยู่ไหนกันแล้ว
spoil
เดี๋ยว
อ๋อ spoil
มี
อะไร
alert spoil alert
spoil
spoil alert
เอา
<laughs>
อ่ะทุก
มี spoil มากเจอโซนนี้
ปีหน้า
คนน่าจะเคยเห็นในคลิปผมแล้วแหละตอนท้ายคลิปน่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วแหละ
โซนเดิมครับ
ปีหน้าจะเอาอีกรอบ
ปีหน้าแบบนี้แล้วครับ
เอ้ยแต่อาจจะตกแต่ง
เดิน
แล้วไปย้อนไปดูคลิปไอปีก่อนนะครับ
ดีกว่านี้อันนี้ไม่มีอะไร
ปีใหม่อะไปดูที่ปีใหม่ได้
นะเมื่อ ปีใหม่เมื่อปีก่อนนั่นแหละ
เอาล่ะเดินข้ามไปตรงป่าซากุระบ้านเรา
จะเดินทำไมวิ่งเลยบินเลยเย้
บินเอาตัววิ่งเอา
แล้วก็ ตรงนี้ครับป่าซากุระครับสวยนะแม่
ใช่ครับตรงนี้ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติ
เออ
ได้ครับมันไม่เกิดธรรมชาติ
มีคนไปเจอมาแล้วก็ปลูกอ่ะ ก็คือ
ใครล่ะ
ผมเอง
ไอนิวเจอมึงปลูก
ไอ้นิวเจอกูปลูก
และนี่คือกระจกครับกระจกมืดตื้อไม่ได้ปัจจัยครับเลยเฮซี่ฮัมบักก็ครับใจด้วย
ไม่ต้องสนใจครับตอนนี้ที่นี่เป็นของกรมสรรพากรที่นี่นะ
สัมมกรยึดที่ นี่แล้วก็จะเป็นจุดขายของมาก่อนครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่ว่าเมื่อก่
เมื่อก่อนมันบั๊กอ่ะ
อนมันเคยทำบั๊กได้ครับก็คือ
เมื่อก่อนมันเคยบั๊กที่เอาพรวนดินแล้วก็ย่อๆมันก็ลงไปอ่ะ
เนี่ย พรวนดินนะครับแล้วก็กดโดดลงไปทีมันก็จะโดดลงไปได้
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
เป็นน่าสนใจนะ
ใครทุบทอดวะ
ใช่ครับตรงนี้เคยเป็นที่ที่มันเคยเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ขังผมเพราะแค่ผมไปเจาะ
ไป
ซึ่งสุดท้ายก็บินอยู่ดีแหละ
มาเลยมาเลยมาเร็ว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 
เดินข้ามสะพานมาครับก็จะเป็นสะพานป่าเชอรี่เนาะเพราะว่าซากุระแหละ
ใช่ครับ ก็อาจจะมีเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้โดนแขวนอยู่ฝีมือผมเนี่ยแหละ
โอ้ย ผมภูมิใจนำเหนือครับเพราะว่ามันอยู่
กบด้วยตัวหนึ่ง
ได้ไหมหมู
ตัดออก
โอ้ยโอ้ยเฮียแล้วก็ต้องมาตัดเองเนี่ยชิบ
ตื้อ
อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ
หาย
อันนี้
เคยเสกเล่นแล้วผมวางทิ้งไว้แล้วก็ไม่มีใครทุบ
บล็อกดินเว้ย
ไม่ได้ด้วย
นี่คือชุดเกราะไอรอนแมน
ขึ้นลาแล้ว อันนี้จะเป็นบ้านนิวสมัยก่อนเอาง่ายๆคือบ้านนิวสมัยก่อนจะมีแค่ครึ่งเดียวครับคือครึ่งนี้แล้วก็ผมสร้างอีกครึ่งหนึ่ง
เปล่าตังเลย
และใช่รู้ไหมครับก่อนที่มันจะเป็นขนาดเนี้ยมันเคยเป็นหลุมระเบิดมาก่อน
แล้วพาไปดูหลุมระเบิดเหรอ
นี่คือหลุมระเบิด
นี่อันนี้คือหลุมระเบิดครับ
นี่
หลุมระเบิด
ปัจจุบัน ตรงนี้ไม่ต้องสนใจมัน danger not enter without permission
เพราะว่าข้างล่างมัน
พูดภาษาอังกฤษให้ผู้ชม
นี้ครับ
เจอ
ฟังผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องไง
ผมแนะนำนี้เลยแถวนี้ชอบมีกบมาหมุน
กระจกมือครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในก็ได้
นี่ไทก้า เชอรี่ลูน่าออกไป
เอาง่ายๆคือกบ
อะไรวะ
เอาง่ายๆครับท่านผู้ชมคือกบวันนี้จะมีชื่อทุกตัวนะฮะแต่ว่าเราจะไม่โฆษณาเนาะบางตัวก็จะ
เอ้ย
นิววี่
เป็น
ไปเอาหน่อย O O P ไอ้นั่นแหละครับไม่ต้องพูดมา
ไม่ต้องสนใจครับอันนี้เป็นเคยข้างรถอยู่รอบหนึ่ง
ไอ้เบน
โอ้
บูคัตตี้
ยแลมโบกินี่
ออฟ
GTR
โอ้ โอฟเตอร์
เมียขายเก่ง
ซื้อได้นะครับแว่นกรอง
ซื้อขาย
ซื้อได้
แสงดี
เอาปิดประตู
แต่ยังไม่ใช้นะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
ไม่มีตังค์แว่นกรองแสงดีๆ
จุดมากมายแล้วก็ภูมิใจนำเหนือครับตรงนี้ก็จะมีไม่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่ามันมีไอเด็ก
หายไปอย่างไร้ร่องรอย
มันมีคนหนึ่งที่มันแถว
อุ้ย
มันมีมันแปะเลยแล้วมันก็หายไปเลยแล้วก็มาเจออีกที
เนี่ยหายไปนานมากแล้วก็ไม่เจอ
แล้วก็เจอ
มี
พูดแค่นี้
เหลือแค่นั้นแหละ
เอามาใช้หมดแล้ว
ก็จะเป็น
ตัวนี้เป็นฟาร์มแครอทไม่ได้ขุดหรอก
ของผมเองผมเอาไว้ทำแครอททอง
เอาแล้วเหรอครับ
เอา
เดี๋ยวบึ้มเลย
ไป
อันนี้อะไรอ๋อละอ๋อสถานีรถไฟไปนี่บังเกอร์
ใต้ดินกันต่อ ไปบังเกอร์ใต้ดินกัน ผมภูมิใจจะเสนอไอ้ระบบเปิดปิดประตู ผม <laughs> ภูมิใจนำเสนอมาก
ซึ่ง ถ้าข้างในปิดข้างนอกเปิดไม่ได้
ไม่ได้ ไป
เนี่ยครับ
ระบบ security
เอา
เปิด
เอา
นั่น
เฮ
safety กันโจรเลยนะค้รับ
แหละไป
ย
อันนี้อ๋อฟาร์มตกปลาไปดูกัน
แล้วก็จะ เป็นนี้เป็นฟาร์มตกปลาขนาดยักษ์คือตอนแรกจะเอา AFK ไว้แหละแต่ว่ามันไม่สามารถจะดูดทันนะฮะเลยปล่อยล้างอีกแล้ว
เลยไม่ใช้
ปล่อยล้าง
เฮ้ยข้างล่างคุณแม็กภูมิใจนำเสนอนี่ลงไปเลย
ภูมิใจนำเสนอเลยไอชั้นล่างจะเป็นต่อไปนะครับเรามาทำดูก่อนเลย
Let's go
ก็คือชั้นของห้องแลบนั่นเองครับห้องแลบ
ข้างล่าง
พาไปดูชั้นล่างกันแล้วกันนะ
เด็กสเตอร์
Dexter
แล้วก็จะเนี่ยห้องแลบเด็กสเตอร์ครับผม
อยู่ที่ อุ้ยตรงเนี้
เขาพูดอะไรกัน
อันนี้ท
ยอยากตัวเหี้ยแล้วมันอ่ะ
ำเองนะ
อ๋อ Enderman
ทำเอง
แล้วนี่คือสูตรครับตรงนู้น
ใส่สุดครับมากมายผมขยัน
ใช่ครับดูไม่รู้เรื่องครับงง
อันนี้คือที่ยิงจรวดนิวเคลียร์
คน ไอคนสร้างแม่งก็สร้างแบบ
มีดิเนี่ย
ทำให้กูงงอ่ะ
เอาก็มีแค่นี้อะไรมากอะ ก็จะเป็นจุดต่าง
แล้วก็ ห้องยิงนิวเคลียร์ครับตกแต่งกันเล่น
นิวเคลียร์ ที่ยิงไม่ออก
ๆตกแต่ง
แล้วก็ครับนี่ครับสมชายครับ
ไหนสมชายโอ้ยสมชายไม่
ไม่นะสมชาย
มีสมชายด้วยเหรอส่วนข้างล่างตรงนั้นปล่อยมันไปยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ไม่สร้างด้วย ไปกันต่อ
ขี้เกียจ ไปกันต่อไปซื้อขนมกันก่อนไหมซื้อขนมไอ้ลูกงงอะไรนะไอ้พาซ่าแม
ไป แมวผมเอง
วของคุณแม็กนั่นเอง
น่ากลัวนะ
น่าเชื่อดว่ะน่าเชื่อด <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเด็กดูเดี๋ยวดูดูดู
ต่อไป ต่อไปตรงไหนเนาะไปตรงนู้นไหมไปฟาร์มไปตรงนู้นกันเลย
เกมบอกไหมครับเกมเด็ก ฟัมน้องหมบ
ตรงนี้จะเป็น
ไอ้ตรงนี้อย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมัน
ตรงนี้เคยจะกะทำเป็นห้างนะห้างของ NPC นะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นของ
ย้ายไปแล้ว
NU แทนแล้ว เลยกลายมาเป็น
ใช่ไอ้นิวยึดแล้ว
นวัตกรรม
<laughs> นี่ห้องเก็บของ V2 Storage Room V2
นวัตกรรม แต่วีแรกอยู่นู่นนะวีแรกอยู่
วิวเองนู้ครับ
แล้วก็สร้างสะพานต่อมาทางนี้เพราะว่าเราจะมันเอาง่ายๆคือ
เคยโมโหเกือบเผาไปแล้วรอบหนึ่ง
โอ้ยแหลก
ตรงนี้นะครับไอ้แม็กลงไปกันลงไปกัน
แล้วก็ตรงนี้ก็
เอาอย่าตรงนี้ลงเลย
เอ้ย ชืด
ไม่ตอนแรกครับอันนี้เป็นของ
เอ้ยมึง
ไม่ครับ
ข้าม
จะลงมอง
ตอนแรกอันนี้
ลายอ่ะมึงข้าม
ไม่เห็นแล้ว
ไม่ตอนแรกครับตอนแรกครับอันนี้เป็นของผมเว้ยแล้วเสร็จปุ๊บ
ลายอ่ะ มันน่าจะไม่ตายหรอกเนาะ
ไม่ตายมี
คือตอนแรกจะมาหาของที่นี่แล้วไอ้แล้วขุดไปขุดมามันไปเจอข้างล่าง
AI จะไปเจอสัตว์ประหลาด
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟาร์มของน้องหมบมากมาย
หมูฮ่าฮ่าหมูฮ่า
เต็มไปเลย
แต่มันได้มีเยอะกว่า
เออไอ้เหี้ยนี่มึงไอ้เหี้ยนี่มึงก็เลยให้กูตัดต่อเยอะชิบหายเลย
โอ้
โห
ตอนแรกยังมันมีเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ไอ้ที่ผมเจียนทิ้งไปมันกำลังกลับมา
เออ นั่นแหละไปกันต่อครับไปกันต่อที่นี่อยู่ได้ไม่นาน
หมู
ไม่แหลกหรอกจริงๆอ่ะมี frame gen
แม่กูไม่
ก็
จำไว้นะครับ AMD มี
ให้มึงลำบากคนเดียวหรอก
frame gen แล้วนะครับ
ใช่แล้วก็ไปตรงนู้นนะฮะมองไกลๆก็จะเห็นหลุมศพ ระเบิดในหลุมหนึ่ง หลุมศพมันอยู่เยอะมากที่นี่
ตายบ่อยครับไม่ห่วง
ตรงนั้นแล้วก็ตรงนู้นนะครับถ้าเห็นจุดสีดำๆอะไรใหญ่ๆที่นั้นก็ยังสร้างไม่เสร็จเหมือนเดิม
ไปมันไป
ตรงนั้นจะเป็นแค่ขะ
ไปดูนี่
ใหญ่มาก
ไอ ไปนั่นด้วยกันไอวิลเลเจอร์
รถไฟตรงเรเจอ
เอ๊ะ ไปวิลเลเจอร์ก่อนค่อยไปตรงสถานีรถไฟ
ค่อยไปหารถไฟแล้วก็ไปฟาร์มผึ้ง
นะ จะไปฟาร์มผึ้งอ่ะ
และนี่คือฟาร์มผึ้งครับก็ง่ายๆครับก็มีแต่ผึ้งแล้วก็
มีฟาร์มผึ้งมากมาย
มากมายนะครับเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า
ตอนนี้ผมก็
ไม่มี Wither Rose
ข้างใน
สร้าง
นะครับในนี้
ก็ มีผึ้งครับแล้วก็ ถ้ามีวิทยาลบอันนี้ผึ้งก็ตายครับแล้วก็
<laughs>
นะรังผึ้งมหาศาลแล้วครับตอนแรกที่นี่จะไปฟาร์มตัวมาครับแล้วก็ไม่ทำ
ท่านครับ ผมจะมาเผยแพร่ความลับนะครับ
อะไรวะนะ
เออ
เป็นความลับเเสร็จครึ่งเดียวไอ้
โอ้จ ไม่ลงตอนแรกมีวงจรครับหลังๆไม่เห็น
2D
ตอนมี
ดูแล้ว
หลังๆคนที่เกียจทำ
วงจรแต่ว่าลื้อนะฮะเพราะว่าใช้ไม่ได้ แล้วก
เนี่ยครับผมจะนำเสนอข้างบนสุดแล้วไม่ใช่ผมไม่ได้
็
โอ้
ทำ
<laughs> ผมทำเอง
แต่น่ารักอะชอบ
ผึ้งยักษ์นะฮะ
มีแค่หมูกับวัวนะครับแก่หายตัว
วัว
ใช่
นะครับ
นั่นแหละครับ
ครับเพราะว่าขี้เกียจ
เอ้ยเอ้ยไปครับผมค้างไปครับผมค้างเอ้ย
เอา เฮ
ค้าง้
ย
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
ยเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยช็อต้เด็ดช็อต
ยเฮ ย
เด็ดเอ้ย
อยู่ลอยฟ้า
เอ้ยเด้งเอ้ยกูโอ้ยผมเด้ง
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ลอยฟ้า
เอ้ยเอาเอ้ย
เอาไปแล
ค้างช็อตเด็ด้
หายไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ว เอ้ยแล้ว
ไม่ครับ
ก็จะไม่ได้ว่ากูแยกสัตว์แล้วทำไมมัน
ผู้ชมครับเลยเสร็จสิ้นผมบัส ทำใจเลยครับ
เอารวม
ไม่สิเดี๋ยวไปคอผมแล้วไม่ไหวแหละมั้ง
กากไอ้เหี้ยนะ
มันก็
กากได้ไงก่อนไอ้สัตว์ไอ้53ไอ้เหี้ย
มันน่าจะไม่ขนาดนั้นนะ
ดูของพวกกูไอ้สัตว์
ทางขี้เกียจ
ตรงนี้จะเป็นฐาน
เราไม่พาไปดูท่าเรือครับเราจะพาไปดูตรงนั้นแทน
ใช่ ใช่แมปนี้มันมีใช่
ผู้ชมงงแงนี่ครับถ่ายละนี่ครับท่าเรือท่าเรือครับเผื่อมีผู้ชมงงแงไม่ต้องคิดมากครับ
ใช่ครับฐานทัพทะเลที่นี่ก็ได้รับเรียนแบบได้รับจากคุณอาริไนซ์ครับใน RSMP เนาะก็ขึ้นรูปตรงนี้อันใหญ่ๆเบิ่ม ซูม
กูต้องหารูปกูต้องหารูปด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพวกเราไม่ต้องก็ได้
ใช่ครับแมปนี้
ไม่
ใช่ครับแมปนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคือ ถ้าท่านผู้ชมปกติเราจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีแค่ Ocean Monument แค่ที่เดียวใช่ไหมครับแต่ที่เนี่ยมี Ocean Monument ประมาณ5ที่ติดกันเลยอ่ะ
สิ่งที่พิเศษมากเลยนะครับกับ 1,900 วันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
คือมันเอาง่ายๆคือมี Ocean Monument ประมาณ5ที่ติดกัน
เออตายนี่สอดเด็ดอ่ะ
มีห้าที่ติดกัน และ แล้วก็มีอาจจะมีด้วย
นี่
ต่อไปจะเป็นฟาร์ม creeper ไปฟาร์ม creeper
อยู่ไหนวะจำ
ท่านผู้ชม
เราไปฟา
ไม่ได้ละ
เผื่อท่านผู้ชมไม่เชื่อนะ
คิปเปอร์มานะครับนะ
อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม จุดที่สองอยู่ตรงนู้น
ปีกมันบั๊กครับเพราะว่า
จุดที่สามอยู่ตรงนู้น
มันบั๊กนะแต่ดูผมดิ ไม่บั๊กนะถ้าดูของตัวเองอะแต่ถ้าไปดูของคนอื่นเป็นครับ
จุดที่ มี Ocean Monument เยอะมากนะแบบนี้
ตรงนี้คือจุด AFK
รวมถึงเอซิ
ตรง
Keeper แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมา
AFK Keeper แล้วก็
AFK สักเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีใคร AFK ครับผมตรงนี้
แล้ว
ส่วนตรงนี้การตกใช่
ก็นั่นด้วย
เพราะตอนนั้นมันนอนเตียงนอนแล้วก็ล้มตายหา
คิดซะว่ามันคือตะข่าย
ง่ายเลยฮะคือถ้าคุณเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยเยอะแล้วใช่ไหมคุณต้องมาดู End City End City อ่ะเจอ10ที่ติดกัน
<laughs> ใช่แล้วพวกเราอาจจะไม่พาไปดูเพราะว่า
มันไกล
ใครในบ้านมาหาดูล่ะอุ้ยแล้วในเบื้องหลังเราต้องไปหาเรื่องอัดคลิปไปดูเรา
โอ้ยไกลไป
ใช่ครับท่านผู้ชมตรง้นั้นจะมีกอเหตุ2ที่ติดกันก็คือตรงนู้นกับตรงนี้แต่ว่าเราจะไม่พา
บีเอ ย
และนั่นครับ
ไปมันไกล
Ocean Monument อีกอันหนึ่ง
ocean เยอะมาก
ผู้ชมมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าปรับไปแค่24ช้างเพราะเลยเห็นสิ่งครับ
Ray Tracing
กลับไหม
โดยคิดมากก็กลับไปกัน
กลับไป
ตรงนั้นมี ocean อีกที่หนึ่ง
ดีกว่า
ocean เยอะมาก <laughs> ที่นี่แบบ ocean เยอะมาก
เราจะตัดกลับไปที่บ้านและไปดีเองกันเลย
เอ้ยกลับนั่นก่อนดิไปบ้านโมเดิร์นกันก่อนดิ
ตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันผมเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยมันมีด้วยเหรอวะ
ไปสวนนี้ไปสวนนิเฟอร์ครับที่ตอนนี้ก็
ขอโทษลูก ทุกท่านครับเราพร้อมนำเสนอ
แล้วเคอรี่ ริเฟอร์ก็น่าจะเป็นพวกทดสอบริเฟอร์แค่นั้นแหละไม่น่ามีมาก
ใช่ครับพร้อมนำเสนอ
จริงที่จริงก็ให้สำรวจนิเฟอร์หรอกที่
แล้วก็ริเฟอร์ครับเย้ไอตัวนี้ไม่เกี่ยว
จะอ่านชื่อนะจะอ่านชื่อนะชื่อมันค่อนข้างจะเยอะมากเลย เดี๋ยววินโดว์
ใช่ที่เนี่ยกว่าจะย้ายมาแต่ละที
ลำบากมากเลยนะไม่กว่า
เหนื่อยครับ
ลำบากลำบน
ลากข้ามน้ำข้ามทะเล
Windows โอ้ย Windows เอ้ยเอ้ย
อีนำ
เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
คน สโนย
โต
อะไรวะไหนว่าไหนว่า
เนี่ย
S35 ไหน S35 กู
อันนี้ก็ตัวพ่อพันธุ์นะครับตัว
<laughs> โต
อันนี้ตัวพ่อพันธุ์
ไอ้เหี้ยครับ
วงก้าเฮ้ย
เอ้ยบองก้าวิล
ไม่รู้
เฮ้ย
ลี่บองก้า
วิลลี่วองกานี่ไง
เฮ้ย พี่วงก้าอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับ
นี่ขำวิดมี
เพราะ
<laughs> And you be in a world of imagination
ก็ ต่อไปนะครับ จะเป็นจง
ปีกจะเจ๊งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวซ่อมเอาไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย
ครับ
อะไร
ตัวนี้ก็แปลงฟาร์มข้าวครับไอเฮียนี้
ครับ
เขาต้องการเลียนแบบ
ถ้าเกิดคุณมองนี้แล้วคุณ
จากเจ้า PK Walk
เปิด Ray Tracing
ก็ผมเชื่
นะครับ
อว่าเขา
ครับแล้วคุณจะรู้ความสวยงามของมัน
ใช่ครับลองไปดูกันครับผมใ
ต้องไปดูตอน
ใช่ครับผมบาจี้
ช่ครับ ใช่ครับคนนี้บ้าจี้อยู่แล้วเออ
อ้าวลืมใส่ขอโทษครับไปดูช่องของคุณนิวเลยนะครับไอ้เหี้ยนี่เปิดตลอดเวลาการ์ดจอแม่งดี
มันต้องไปดูตอนเย็นๆอ่ะภาพมันสวยมากเลยภาพสวยมาก
ต้องมีใจเย็น ไม่ต้องห่วงครับผมเรามีรูปใช่ครับเดี๋ยวค่อยคัด
ไม่ให้เข้า
ไม่ต้องมีรูป
ตอนไม่เอา
อะไรนะสาระ
เอา ไม่ใจเย็นโอ้ย
เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม
ผู้ชมครับแหมพลังพิเศษเพื่อนกูไม่ใช่กี่กินเลย
ไม่เลยครับแบบนี้เราสามารถ
5 วิ
โอ้
ทำอย่างนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่าแบบนี้เราไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะเรา
ไม่จริงจังเลย
ไม่ได้จริงจังเลยโอเค
ไม่ได้จริงจังก็เกือบ200ก็เกือบ2ก็เกือบ2,000 วันละเรา
ก็ไม่ต้องคิดมากครับ
กลับไปถึงทางบ้านแล้วตอนนี้เคยเป็นสตาร์บัคนะแต่แหกไปละโดนนั่นแหละสร้างไม่เสร็จแล้วก็
โดนวิลลี่มองก้าระเบิด
ตรงนี้ครับสตาร์บัคแล้วก็ฟาร์มแตงโมครับ
เอ้ยก่อนไปเฮ้ยนี่ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอตอนแรกมันจะเป็นร้านแพะ
อ่ะ
ร้านอะไรนะพาย
ร้านพายร้านพาย
EP 2ได้ EP 2
โอเค highlight again ครับ highlight again
อะไรอะเกคอนเทนต์
คอนเทนต์
คอนเทนต์
เขาไม่น่าจะไหวจริงๆแต่สภาพเนี้ย
อยู่แล้วทำไม
กลางไป
อ่าฮะ
มาเริ่มต้นนะครับตรงนี้ก็ห้องหนึ่งครับผมไม่ต้องคิดมากครับแล้วก็ คือเราไปยาอ่อนแล้วครับนะก็
ตรงนี้เนี่ยเป็น
สร้างประตูคือบ้านผมมันใกล้คือบ้านผมก็ไปใกล้แต่ตรงนี้ไง
คุณรู้ไหมครับว่า
แล้วก็เลยสร้างประตูมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ที่นี่
สร้างประตู
ตอนแรกคิดว่า
มี
เพิ่ม
ไกลไง
ประวัติที่นี่มีประวัติเคยเป็นแบบแค่ประตูโง่ๆอ่ะ
ประตูงงๆโดนไล่ยิงอ่ะ
โดนแก๊ส
แล้วก็
airstrike อ่ะ
แล้วก็จะไปจุดที่ The End กันเลยนะฮะ
เราจะไม่พาไปดูไอ้ตรงไหนนะไอ้ปราสาทเนเธอร์เพราะตอนนี้จำไม่ได้ละ
ก็อยู่ข้างหลังนะไม่ใช่เหรอ
ภาษาในเรื่องคอนเทนต์อยู่หลังผมนะครับ
จำไม่ได้แล้ว
ไปไหน
เพราะงั้นแหละ
ไปทะเลทรายทำไม
นี้
ขอโทษผิดทาง
ใน
ลืม
ถ้า
ทรายผมไม่พาไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปเอา
เล่นเหรอ
เพราะ
เป็นรูปแล้วกันนะ
เป็นรูปแปะๆอ่ะ
ไม่ เอาเป็นรูป
ไม่ไปไม่ค่อยมีอะไรอะนอกจากซากพีระมิด
แม็กภาระพวกเงินนะตอนเนี้ยตั้งอ่านเดินไปต้องตัดตัวเอง
นอกจากซากพีระมิดไม่มีอะไรละ
ไม่อะไรไปเดี๋ยวกูตัดตรงนี้ออก
เอ้ย
ตัดเอา
ภาระไม่ได้แล้วกู
แล้วก็จะมาว้าโผล่ The End ประตูนะครับ
ที่ดีเอ็นครับ
หน้าประตูเลย
ที่จริงแล้วก็โดดลง
เฮ้ย spoil ครับ spoil ครับไม่ EP 2 EP 3เดี๋ยวมาครับเทปซ่าเดี๋ยวก็มีมาไอพีนี่ออกมาแล้ว
เสื้อกระตุก
ส่วนตรงนี้ที่นี่มีประวัติ
แล้วก็
มีประวัต
มีประวัตินิดหน่อยินะครับประวัติเยอะมาก
อีกแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยเราเคยมาสู้มังกรด้วยชุดเกราะเพชรครับแล้วไอ้พวกเราตายเสร็จแล้วก็กลับมาด้วยชุดเกราะเพชรอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ โอ้ย แม็ ก
ฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วก็มาถึง
สู้กันสองคนครับไอ้นิวไม่อยู่ตอนนั้น
ผมไม่อยู่ครับก็ไม่มาเท่าไหร่
เมื่อก่อนตรงเนี้ยภูมิใจมากเลยที่แม่ง
ตรงนี้ภูมิใจครับเป็นฟาร์ม
มีเนี่ย Ender Pearl มาจำนวนมหาศาลกับเวลอะ
ไม่ใช่ครับฟาร์ม EXP ของ
มาแล้วสวัสดีจ้า
Enderman ผมเจ้าสมชายครับผม
สมไม่ใช่คือไอ้คุณสยามไม่ใช่
ไม่เราเรียกสมชาย
สมชายตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบฟา Enderman เนาะก็น่าจะ
อี
สมัยก่อนฟาร์มนี่บ่อยมากครับ
เอาง่ายนะท่านผู้ชมถ้า
แล้วก็มีเชฟผม
ท่านผู้ชมดูกล้องผมนะครับตรงคุณท่านผู้ชมเห็นนะครับใช่นะครับคืออันนี้คือจุดรอบนอก ของที่นี่
ไม่เห็น
ผมมองไม่เห็นอยู่แล้วครับเพราะผมปรับ
ของก็เห็นเป็นจุดรอบนอก
สวัสดี
EXP ต่ำ
SCT
แล้วก
ไปดูกัน็
ไม่มีอะไรมากครับ
ไป
แม็กชิบหายแล้ว
อะไร
โอ้กูเริ่มชิบหายแล้วแม็ก
ทำไม
<laughs> ผู้ชมครับ
อะไร
ผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาผมดูผู้ชมดูกล้องครับผม
ตามติด
งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู End Gateway กันเนาะ
งั้นแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะงั้นผมขอเดินแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวกูไปดูในเอ็นเกมนะ
ไม่ไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมไม่ไปกันนะไปดูในคลิปของ
ดู มา
Mac Building ต่อแล้วกันนะ
ใช่ครับ
เอา
ครับ
ง่ายคือท่านผู้ชมจำตอนผมไปฐานทัพกระเทยได้ไหมนั่นแหละที่ไอ้ผมบอกว่ามันมีเอติติดกับ10ที่อ่ะผมไม่ได้พูดโม้นะเนี่ย ก็ดูเอาเองนะครับท่านผู้ชมนะก็เนี่ย
แล้วก็
เออใช่ครับ
เนี่ยแล้วก็
โอ
ดูเอา
ลงไปกันดีกว่าครับ
เคตอนนี้ผมมีเรื่องจะเล่าครับ
ดูเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
ชิบหายแล้วไอ้พัด
ผมมีไดอารี่อยู่เรื่องหนึ่งครับ
ตรงนู้นก็มีครับเนี่ย
ไม่ อย่าเพิ่ง
น่าชมดูนะครับเนี่ยตึม1 2 3 4 อีก
ไอ้เกียว ไม่ก่อน ไม่ครับไปเนี่ยมี
รอบนอกอีกมากมายนะฮะ
แม็กบ้านแม็กบ้านเอมีกับพาวเดอร์ป่ะ
อืม อ๋ออยู่นี่เดียว
บ้านกูมีการพาวเดอร์ไหมไม่น่านะ
ชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พูเหลือหนึ่ง
เออ
เอาหนังสือเอานี่
โอเคครับผมนะครับพูเวลหนึ่งมาครับผมไปกันเลยดีกว่า
ไดอารี่เดี๋ยวผมอยากจะภูมิใจนำเสนอมากแล้วก็มีอีกอัน
ท่านผู้ชม
จะได้ตายไอ้
นึงที่ภูมิใจนำเสนอสุด
กูจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ โอ้
ๆอย่า
ถ้าชอบไหมพี่ชื่อครับกดไลค์ subscribe ผมด้วยเดี๋ยวผมพาไปซาริเล่
กดเยอะๆครับกดเยอะ
กดเยอะเลยกดเยอะเลย
ใช่ครับผมจะมาเล่าเรื่องกันนะครับว่ามันมี
เดี๋ยวเกินฮะ
ๆยังไม่จบอีกเหรอ
อะไรเกิดขึ้น
กด